สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ <coughs> อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับชาวลัคนามังกรราศีมังกรนะคะ ช่องของนารายึดมาที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 ธันวาคม ถึงวันที่ 18 มกราคมค่ะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิป ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ นาราจะอ่านโหราศาสตร์ดวงดาวให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะไม่ได้โชว์ชาร์ตนะคะ ก็คือเพื่อนะคะกระชับเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ยังจะอ่านโหราศาสตร์ดวงดาวให้เหมือนเดิมนะคะ แต่แค่ไม่ได้โชว์ชาร์ตนะคะ แล้วก็จะเปิดไพ่ไปด้วยเลยพร้อมๆกันประกอบกันนะคะ ในการอ่านดวงนาราก็จะอ่านทั้งหมด 3 สถานะเหมือนเดิมค่ะ นั่นก็คือคนโสดหมายถึงคนโสดสนิทคนมีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าโสดนะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นก็จะเป็นคู่ที่มีสถานะชัดเจนกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้ว อยู่กินฉันสามีภรรยานะคะ แต่มีประเด็นปัญหาไม่เข้าใจกันนะ แล้วก็จะเป็นคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่มีสถานะชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วอยู่กินฉันสามีภรรยานะคะ ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็น guideline ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยเนาะแล้วเดี๋ยวจะเปิดโหราศาสตร์ดวงดาวให้อีกทีนะคะ เปิดไพ่กันเลย King of Cups The World สัญลักษณ์ของดาวเสาร์นะคะ ดาวเจ้าลัคนาของคุณAce of Swords The Lover Nine of Cups Justice Ace of Pentacles The Hierophant The Sun และไพ่จบคือ The Magician ว้าว ไพ่ Major Arcana ขึ้นมา 1 2 3 4 5 โอ้ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 ใบค่ะ ว้าว อิทธิพลไพ่ใหญ่ค่อนข้างเยอะนะคะ เดือนนี้ชาวลัคนามังกรราศีมังกร เดี๋ยวเราจะอ่านดูโหราศาสตร์ดวงดาวประกอบด้วยเลยว่ามีอะไรโดดเด่นบ้าง มีแน่นอนนะจ๊ะ เดือนนี้มีทั้ง New Moon และ Full Moon ซึ่งเป็น New Moon ใหญ่นะคะ คือ Solar Eclipse แล้วก็ Full Moon ใหญ่ Lunar Eclipse นะคะ ในลัคนาพิจิกและ ในราศีพิจิกแล้วก็ราศีพฤษภนะคะของคุณจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะช่วงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะจะมีฟูลมูนนะคะในราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนที่ 5 ของคุณเรือนที่ 5 เป็นเรือนของความรักเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะเป็นความรักแบบจีบๆนะคะเป็นความรักที่มีคนเข้ามาจีบนะคะเป็นคนเรียกได้ว่าเป็นเรือนของการศึกษาดูใจแต่ไม่ใช่เรือนของการ commitment แต่งงานไม่ใช่นะคะถ้าเรือน commitment แต่งงานจะเป็นเรือนที่ 7 นะคะแต่ของคุณมันจะไปเกิดเรือนที่ 5 คือเรือนแบบจีบๆอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรือนของการ flirting นะคะ flirting คือการจีบนะคะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เพราะนั้นมี full moon ตรงนั้นเนี่ยหมายความว่านะคะคู่ที่จีบกันมานานก็มีโอกาส commitment กันได้นะจ๊ะ ในลักษณะคือมีสถานะหรือให้สถานะนะแต่ไม่ได้หมายความว่า commitment แบบแต่งงานอะไรเบอร์นั้นก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่ามันเป็นเรือนที่ 5 เนาะ โอเค ดาวอาทิตย์นะคะจะสถิตอยู่ในราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมแล้วก็วันที่ 23 ตุลาคมนะคะดาวเสาร์เดินหน้าแล้วในราศีกุมภ์นะคะที่ 18 องศานะคะเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าลัคนาเกิดของชาวลัคนามังกรราศีมังกรเพราะนั้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาที่มันตึงมันเครียดนะคะเดินหน้าแล้วนะคะทุกเรื่องเลยนะคะแม้กระทั่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะการงานการเงินนะคะดีขึ้นมากๆเลยนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสัญลักษณ์ดาวเสาร์ขึ้นมาในตำแหน่งอนาคตด้วยนะคะหมายความว่า พอแล้วจบแล้วปัญหาต่างๆนานาจบแล้วนะคะเข้าสู่เฟสใหม่แล้วนะคะมาแล้วนะคะในเรื่องของโชคลาภความสุขความสมหวังมี The Sun เข้ามาด้วยเนี่ยนี่นะคะในตำแหน่งอดีตหลายๆคนก็ energy เริ่มดีขึ้นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วแต่ว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็คือดีขึ้นแบบ ติด speed เลยนะคะในทุกๆเรื่องนะ ทีนี้เรามาดูที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ King of Cups นะคะคือต้องบอกว่าเดือนนี้ The Lover เข้ามาด้วยนะคะประกอบกับดาวศุกร์เนี่ยมันจะอยู่ในเรือนที่ 11 คนโสดมีโอกาสมากๆนะคะที่จะพบรักจากการที่คนแนะนำมาให้พบรักจากการที่แบบว่าไปออกงานเลี้ยงงานเรื่องงานสังสรรค์มีโอกาสเจอเป็น The Sun เข้ามา The Hierophant เข้ามาเป็นไพ่ของการเจอ Soulmate ด้วยนะคะก็ลองดูดาวศุกร์ทำมุมที่ดีด้วยนะคะ ถึงดาวเนปจูนซึ่งศุกร์ของคุณอยู่ในเรือนที่ 11 ทำมุมดีถึงเนปจูนซึ่งอยู่ในเรือนที่ 3 เนี่ย เป็นโอกาสเขาเรียกว่าเป็นมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะมีคนแนะนำมาให้ก็แล้วกันซึ่งเป็น energy ของการแนะนำเนื้อคู่มาให้ก็ลองบอกว่าเธอฉันโสดนะแนะนำมาให้ฉันหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองดูคนโสดนะคะ ทีนี้มาดูที่คนมีคนคุยไม่มีสถานะนะคะในเดือนนี้เนี่ยมันจะมี New Moon นะคะ แล้วก็ full moon นะเอา full moon ดีกว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะใครที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะอยู่ในราศีพฤษภที่ระยะ 10-20 องศาจะได้รับอิทธิพลนี้ full moon คือการจบสิ้นต่างๆนานาความรักเรา 2-3 คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจีบไม่จีบชัดไม่ชัดใช่ไม่ใช่ เดือนนี้นะคะเมื่อเกิด full moon ในวันที่ 8 พฤศจิกายนเนี่ยจบแน่นอนนะคะมี Justice เข้ามาแล้วนะคะหมายความว่ามีThe World เข้ามาด้วยคือการจบสิ้นนะคะการตัดสินการปิดจบนะคะสิ่งต่างๆนานาที่มันไม่เคลียร์ไม่ชัดไม่เจนเนี่ยภายในเดือนพฤศจิกายนแน่นอนนะคะเนี่ยมีไพ่ The Magician เข้ามาแต่ต้องบอกว่าต่อให้มันไม่ใช่คุณก็ไม่ได้รับอิทธิพลอะไรมากมายไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยนะคะเป็นความรู้สึกดีๆเป็นสิ่งดีๆเข้ามาเป็น energy ที่คุณจะได้รับเป็น energy ที่ดีก็แล้วกันต่อให้คุณนะคะไม่ได้สมหวังกับคนคุยแต่คุณก็จะมี energy ของคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะในเดือนเดียวกันเพราะฉะนั้น ใครที่ไม่ใช่ full moon จะพาไปแล้วก็จะนำมาคนที่ใช่เข้ามาให้นะคะก็ต้องบอกแบบนี้เนาะมี sudden นะคะ sudden separation คือการห่างกันแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเพราะอะไร ต้องบอกว่ายูเรนัสมันเล็งดาวศุกร์ในราศีพิจิกนะเดือนนี้นะคะซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่ 5 ด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชัดเจนมากว่าความรักที่ไม่ใช่มันก็จะแตกออกห่างออกอะไรเงี้ยก็ตามนี้นะคะนาราอ่านแบบกลางๆนะอาจจะไม่ได้ไม่ตรงกับทุกคนก็ได้นะคะอ่านแบบ general reading นะคะมีไพ่9ถ้วยเข้ามายังไงคุณก็มีคนใหม่เข้ามาที่ทำรู้สึกแบบเติมเต็มนะ happy นะคนที่เข้ามาในตำแหน่งอนาคตเป็นเหมือน Ace of Pentacles ช้าๆแต่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในลักษณะที่มั่นคงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลจัดสรรให้ได้มาเจอกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเกิดอะไรเราโอเคกับสถานการณ์ปัจจุบันสิ่งดีๆคือพยายามทำ energy ข้างในให้มันดีค่ะเดี๋ยว energy ดีๆมันก็จะตอบกลับเข้ามาหาเราด้วยนะคะ เนาะ ในวันที่ 16 นะคะพฤศจิกายนดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะคะเป็นเดือนที่ 12 ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นเดือนของการแอบแซบแอบคุยมากกว่านะคะแล้วก็ 17 พฤศจิกายนดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูด้วยนะคะก็จะเป็นลักษณะคือถ้ามีใครเข้ามาในช่วงพฤศจิกายนก็คือมีแน่นอนแต่เป็นในลักษณะยังไม่เปิดตัวยังไม่เปิดเผยว่าคุยว่าจีบกับใครนะคะทั้งคนที่มีคนคุยกับคนโสดสนิทก็จะประมาณนี้ energy นะคะ ทีนี้ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็นคือมันเป็นเรื่องของการหลายๆคนบล็อกกันตัดกันกดดันไม่คุย ปิดกั้น บล็อกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะตะแปะไก่ที่ผ่านมานะทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะคะเป็น energy ของการเคลียร์เดือนนี้เป็นเดือนของการเคลียร์ แบบเคลียร์เลยเคลียร์ให้แบบเคลียร์โดย 100% เลยอะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกับคนคนนี้นะคะกับคนรักของเราเนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบไหน เรียกว่า clean up big cleaning ถ้าเป็นภาษาแบบทำความสะอาดคือ big cleaning เลยอะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดาวเสาร์เดินหน้ามี King of Cups ขึ้นมาเนี่ย เป็น energy ของการที่ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ ไปถึงขั้นแบบว่า commitment ได้ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบว่าแต่งงานในเดือนนี้ หรือว่ามีข่าวดีในเดือนนี้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอิทธิพลของ full moon มันเกิดในเรือนที่ 5 อาจจะเป็นในลักษณะคือ commitment เคลียร์ปัญหากันกับคนคนนี้เรารู้สึกยังไง เรารักเขาจริงไหม เขารักเราจริงหรือเปล่า มันเป็นเรื่องของการเคลียร์ความรู้สึกกับ มันเป็นการจูนระหว่างหัวใจกับสมองอะในเดือนนี้ ว่าคนที่เราต้องการเขาจริงๆ หรือแฟนของเราหรือคนณปัจจุบันของเรา เรารักเขาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเพราะอะไรมันเป็นการคุยกับตัวเองอยู่กับตัวเองในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เรียกว่าทะเลาะกับภายในตัวเองไม่ได้ไปทะเลาะกับเขานะ แต่เป็นการทะเลาะภายในของตัวเองว่าสุดท้ายแล้วกับคนคนนี้เราต้องการอะไรจากเขานะคะ เขาจะตอบโจทย์เราไหม เราจะตอบโจทย์เขาหรือเปล่า ความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน มันเป็นการเคลียร์ your mind เดือนนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยด้วย energy ของ The Lover เข้ามา มันเป็นในลักษณะคือความรักต้องเรียกว่าสุกงอมเลยนะเดือนนี้ ความรักความโรแมนติก ความหวานพากันไปดื่มไปกินไปเที่ยวไปแบบว่า คือ energy ดีมากประกอบกับดาวศุกร์เล็งเนปดาวศุกร์ทำมุมที่ดีถึงเนปจูนด้วยในเดือนนี้ ต้องบอกว่าเป็นเดือนของการที่แบบโรแมนติกโรแมนติกด้วยนะคะ ในเดือนนี้คือแบบว่า ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายแล้ว แต่ว่าเป็นเดือนที่ผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆ นานาผ่านไปหมดแล้ว อะไรที่มันไม่เข้าใจกัน อะไรที่มันไม่เข้ากัน อะไรที่คุณไม่ชอบ อะไรที่เขาไม่ชอบ คือมันเคลียร์กันไปหมดแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนของการเคลียร์ และการมองไปข้างหน้ามากกว่า ว่าสุดท้ายแล้วกับคนคนนี้นะคะ ถ้าเราจะดูใจกันเราจะดูไปกี่ปี กับคนคนนี้ถ้าจะแต่งจะแต่งเมื่อไหร่ มันเป็นการมองไปยังอนาคตแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นการให้คำตอบอะไรชัดเจน แต่มันเป็นการวางแผนอนาคตมากกว่านะคะ ในเดือนนี้หลายๆคนตัดสินใจนะคะที่จะคุยกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะกับเรื่องระหว่างเราสองคนมันควรเป็นไปในทิศทางไหน มันเป็นเดือนของการเคลียร์การคุย หรือคุณให้เวลาเขาได้คิด หรือให้เวลาตัวเองได้คิด มันเป็นเดือนของการที่คุณจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณต้องการในเดือนนี้คุณไปให้เขาคิดอะไรมา คุณต้องการหรือรอคอยคำตอบอะไร ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณให้เขาไป หรือเขาขอคำตอบจากคุณ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนของการปิดจบปัญหาเหล่านั้น การได้รับคำตอบ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันมีคำถามกับคู่ของเราไม่เหมือนกันนาราก็เลยอ่านแบบ general แต่มันเป็นเดือนของการที่คุณจะได้รับข่าว ได้รับสิ่งที่คุณรอคอยมานาน สิ่งที่คุณอยากจะรู้ สิ่งที่คุณอยากจะ ได้รับคำตอบจากเขา คุณจะได้รับในเดือนนี้นะคะเนาะดาวเสาร์เดือนหน้าเราด้วยนะคะเป็นเดือนของการเคลียร์ energy ที่ไม่ดีออกไป ซึ่ง energy ที่มันไม่ดีมันอยู่ในอดีต ตำแหน่งตั้งแต่ตรงกลางขึ้นไปเป็นไพ่ที่ดีหมด เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดนะคะในเดือนนี้ อุปสรรคต่างๆนานาผ่านไปแล้วนะคะ ก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็ เอา energy ดีๆเข้ามาให้กับเรานะในเรื่องของความคิดของเรา ความรู้สึกของเรานะคะ ต่อไปนะคะ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นในเดือนนี้ Lucky in Love อย่างที่นาราบอกแหละ energy มันมาตั้งแต่ดวงดาวแล้วนะคะดาวศุกร์ทำมุมที่ดีถึงเนปจูนต้องเรียกว่าโรแมนติกแบบว่าเหมือนพากันวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์คือแบบโรแมนติกไม่รู้จะหวานคือแบบถ้าเป็นเด็กๆก็เหมือนอารมณ์แบบจีบกันใหม่อ่ะ energy ดีมากค่ะสำหรับคนที่มีคู่ไม่มีประเด็นมี The Lover เข้ามาเดือนนี้ใครอยากปั๊มลูกปั๊มขยันเลยนะคะอุ้ยไม่รู้จะแบบว่าอารมณ์แบบดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์น่ะเดือนนี้นะคะ energy ความรักดีมากๆพากันกินพากันเที่ยวพากันแบบ มีความสุขอะค่ะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตจากการที่คุณและคู่แบบ ตรากตรำเหนื่อยกับต่างคนต่างเหนื่อยเนี่ยหน้าที่การงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ไปใช้เวลา energy ตรงนั้นร่วมกันนะคะมัน energy ประมาณนี้ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยคือต้องบอกว่าก็ ชวนกันกินชวนกันเที่ยวอะชวนกัน drink ชวนกันแบบก็ดีอะค่ะเป็น energy นะคะ energy ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะมี The Sun เข้ามาด้วยบางคนได้ข่าวดีได้การให้กำเนิดบุตรนะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะเนาะก็ประกอบกับยูเรนัสเล็งอาทิตย์เนี่ยเล็งมันในที่นี้เนี่ยมันแปลได้หมายความว่าดึงเข้ากับผลักออกหลายๆคนก็มันเกิดได้หมดทุกอย่างเนาะเมื่อเดือน5มันเป็นเดือนของบุตรนะคะก็ ถ้าใครยังไม่อยากมีน้องก็ป้องกันก็ต้องบอกแบบนี้แต่ถ้าใครที่อยากมีก็ปล่อยได้ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าคุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของบุตรนะคะเพราะว่ามี The World เข้ามามี The Sun เข้ามาอีกก็ ประมาณนั้นปีตีเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะคะก็ตามนี้ก็เตือนไว้ล่วงหน้าสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมนะคะแต่คนที่พร้อมแล้วก็ ออกแนวอิจฉานิดนึงนะคะก็ขอให้สมหวังเร็วๆนะคะในเดือนนี้ไม่มีอะไรต้องเครียดแต่สิ่งที่ต้องระวังมีไหมมีแน่นอนนะคะ ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายมาแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันก็แล้วกันนะคะมันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรในบ้านก็อย่างนี้ซะมากกว่านะก็เตรียมเงินสำรองไว้ด้วยนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนสำหรับชาวลัคนามังกรราศีมังกรค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโรต์แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือนธันวาคมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ